รู้สึกยังไงบ้างครับที่แฟนคลับมาเยอะขนาดนี้ครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วที่วันนี้ได้เห็นทุกคนมาอ่าอวยพรวันเกิดผมเยอะขนาดนี้ครับก็จำได้เลยว่าจัดเมื่อ สองสาม ปีก่อนเราก็ยังไม่ได้จัดแบบเป็นทางการเนาะวันนี้ก็เป็นทางการมีคนมาหาเราเยอะก็ดีใจมากๆเลยครับ
Alright, so the question is, um, how do you feel about today's event? So Pond has said that um, he is really appreciated and happy that everyone come to join the event today. This is the first um, official event for Pond birthday.
Yes.
Yeah.
อันนี้คือฟังออก
ฟังออกครับฟังออก
อ๋อ โอเค ผมมาฟังไม่ออก แต่ผมมา yes ไว้ก่อน <laughs> อะแหละแล้วก็อยากจะถามว่าปีที่ผ่านมานะกับผลงาน
ครับผมสำหรับปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วประทับใจกับทุกผลงานที่เกิดขึ้นเลยนะครับพูดง่ายๆก็คือเหมือนปีที่แล้วเป็นเหมือนแบบเป็นจุดเปลี่ยนของเราด้วย เพราะว่ามีทั้งแฟนมีตไปเจอแฟนๆที่แบบต่างประเทศ แล้วก็ได้มีอีเวนต์มากมาย แล้วก็มีคอนเสิร์ตด้วยครับก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนคอยให้กำลังใจตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับ
โอ้
Thank you.
thank you.
Yeah. So in two thousand twenty-three, Pond has went to many countries for the show, for the concert, and he's so happy that everyone is with him from day one until now.
เอาละครับ งั้นลองทักทายเหล่าแฟนคลับ ชาวต่างชาติที่มาในวันนี้นะครับ
เริ่มจากภาษาอะไรก่อนดี
อ่าโอ้ย ได้กี่ภาษาครับ
สงสัยคงต้องเปิด Google Translate ช่วยแล้วตอนนี้
อ้าวโอ้เอาภาษาอังกฤษเลยครับ
Hello.
โอเค ไม่เป็นไรลอง ทักทาย
How you guys doing?
อ้าว
Good. 我吃饭เออกินข้าว 吃饭
วปู้ปู้ใช่ไหม ยังไม่กินหรือกินแล้ว
กินแล้วครับ
กินแล้ววอซือเฟิน
我吃饭我吃饭
เลอ
我吃饭了
เอออ่าใช่ครับผม
公主们我爱你。こんにちは。こんにちは。Xin chào. Cảm ơn.
โห
Ngon ngon อ่า Vietnamese food ngon ngon.
งอนงอน
That our sound means stars, right? Is that right? Sounds mean Y and stars, right? Okay, okay.
อ๋อซาวเดียวซาวเดียวที่ผมรู้จักอะซาวซาวสองซาวยี่สิบ
เข้าใจ ครับ ซาวสองซาวที่
ซาวบาท <laughs> อ่ะแล้วลองทักทายอ่ะแฟนคลับชาวไทยครับ
สวัสดีจ้า
เออ
ฮักหลายเด้อ
<laughs> ไทยแท้ล่ะ
เพื่อนผมชอบเพื่อนผมหัวเราะใหญ่เลยครับนะฮะ
ฮักหลายเดอร์เนี่ยเหรอครับ
อ่า 안녕하세요
อ้าว
괜찮아 땡땡땡땡 괜찮아 <laughs> ว่าตื่นเต้นนะเนี่ยผมก็แบบเหงื่อออกแล้วเนี่ยเพิ่งเริ่มเองอ่ะ
ก็คือโอ้โหหลายสัญชาติเลยไม่ว่าจะเป็นไทยอ่าจีน
ครับ เวียดนามญี่ปุ่น
เวียดนาม ญี่ปุ่นเกาหลี
Apa kabar Terima kasih หืม
คือตัวเราเองก็ต้องเรียนภาษาไปด้วย
ก็รู้รู้ไว้สักหน่อยครับผมไว้คุยกับทุกคนไง
ถือว่าก็ต้องใช้ความสามารถและความพยายามด้วยนะ
อืม ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
เอาล่ะ ถัดไปดีกว่านอกจากการทักทายแล้วครับเห็นว่าช่วง วี อาร์
ใช่ครับ
คือเรารักกัน
yes sir
บรรยากาศในกองถ่ายแล้วก็เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
อ๋อก็ก็เหนื่อยครับผมแต่ว่าสนุกดีก็คือจริงๆแล้วเวลาถ่ายทำเนี่ยก็ช่วงนี้ก็จะถ่ายเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวก็ใกล้ on แล้วครับผมใช่ก็อ่ะถ่ายอาทิตย์ละสามวันเลยอืมอยากดูยังเดี๋ยวได้ดูละเมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อไหร่
คิดคิดว่าคิดว่าเมื่อไหร่อะมีนานแล้วมีใจอะฮะ
ลามลามลำบาก
ล่าม
ครับผม
เลย
ล่ามลำบากนะตอนนี้เพราะว่าจะแปลยังไงดี
เอาล่ามล่ามครับล่ามมา เร็วๆนี้ครับผมก็อีกภายในสองสามเดือนนี้ได้ดูแน่นอนครับผมตอนนี้ก็กำลังเร่งถ่ายกันอยู่นะฮะ
อ๋อ
ซีรีส์ก็จะค่อนข้าง feel good มากๆเลยเราได้ดู อี พี หนึ่งแล้ว
อืม
ก็รู้สึกว่า สนุกสนานนะผม
โอ้โหได้ดู อี พี หนึ่งแล้วได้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 ดูคนเดียวเลยใช่ไหม
ก็ดูกับทั้งเพื่อนๆในเรื่องครับผมใช่ครับใช่
เพื่อนๆอ่าทั้งสิบเอ็ดท่านนะครับ
ครับ
Alright, so the M C has asked Pond to spoil something about We Are the Series. So when will we be able to watch the series? Um, he has already saw the first E P and it's so good.
โอเคครับผมอะไรแล้วก็ผมไปเห็นใน ไอ จี ทุกคนเห็นใน ไอ จี อยู่แล้วเต้นเก่งมากฮะที่สุด
ไม่จริงๆก็ยังไม่เก่งเท่าไหร่ผมกำลังฝึกอยู่เรื่อยๆครับ
โอ้ผมเรียกว่าเต้นเก่งนะเพราะว่าการใส่แรงการล็อกตัว popping
ครับ
โอ้โหถือว่าเก่งแรงบันดาลใจมาจากไหนครับ
แรงบันดาลใจเกี่ยวกับการเต้นใช่ไหมครับคือจริงๆแล้วปกติคือก็เป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับพวกงาน
ถูกต้องครับ
perform อยู่แล้วแต่ว่าจริงๆแล้วด้วยความที่เรามาสายนักแสดงเนาะก็มันก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะงานอดิเรกเสริมที่เราใช้เราชอบแล้วก็ใช่ครับผมเราก็สามารถเอามาใช้กับเวลาแบบอยู่บนเวทีได้ครับผมแต่ถ้าเกิดถามแรงบันดาลใจถ้าเกิดพูดถึงศิลปินคนหนึ่งที่ชอบก็ชอบหวังอี้ป๋อครับผมใช่
อืม ทักษะเสริม หวังอี้ป๋อ
ครับ
อ๋อ
ว่าเป็นนักแสดงที่แบบเต้นเก่งมากถ้าเกิดใครในที่นี้แต่คนได้เห็นแบบคือเขาเป็นนักแสดงเหมือนเราที่แบบทำงานค่อนข้างเยอะมากแต่ว่าแบบ skill การเต้นเขาเขาเต้นเป็นทุกสไตล์แล้วก็แบบความสามารถคือแบบระดับแบบแดนเซอร์แบบเก่งๆเลยอะครับใช่
อืมก็เป็นความ
ก็จะชอบ
เป็นอีกหนึ่งความสามารถไปนั่นเองนะ
ใช่ครับใช่ครับ
Okay, so recently Pond has posted a lot.